สวัสดีค่ะ วันนี้พาน้องแพนเค้กมาเก็บหอยค่ะ มาโชว์หอยหน่อยค่ะ
หอยใหญ่ ใหญ่ใหญ่
โอ้หอยน้องแพนเค้กใหญ่มากเลยค่ะ
เลย ชอบ
ปาที่โท
วันนี้แพนเค้กมาลงทะเล เอาทางนี้หน่อยทางนี้หน่อยชายทะเล
ชายทะเล
โชว์วันนี้ทะเลนะคะ
สวยไหมคะ ทะเลเดนมาร์กจ้าพุนาโอ้ยแกกเกกคักแพนเค้กกันเลย
ผู้กำกับกับพวกกำกับเนาะ กำกับใช่ไหม
เอามาหลายๆหอยน่ะ หอยใหญ่บ่ พี่เจน อีปูพร้อมป้าอีปูกับโตใหญ่พอนะ น้องเกได้หลายบ่ เออฟาดฝ่าโทษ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 
จับอีปูให้ดูนะ
ปะตาอีจะอีปูให้ดูอ่ะสั่น
เอา จะฝากขอกินน้ำก่อน
เดี๋ยวไทย
เอามาลูกเอามา เอากินน้ำก่อน
โอ้ยแหงจับแหงหลายให้แมงเลย
ผู้ใดมาเอาเบียร์ด้วยเนี่ยล่ะผู้ใดกินเบียร์เนี่ย
กินกิน ผู้ใด
แสงดาวหนูเหรอ
เอาเบียร์มา
ไม่รู้สิ
ฉัน
ของหนูเหรอ
พ่อออนเอาถุงมาให้หนูหน่อย
หนูเอาเบียร์มา ฉันเอาเบียร์มาฉันเอาเบียร์น้ำโอ้ยน้ำบอกน้าวดอกพี่อ่อนเบียร์ห้าอย่างบุ
กินเบียร์เหรอ เนาะ อ่ะ เซเว่น